แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับ เมื่อเช้านี้ฮะราวๆสักตี 5ครับสื่อในอังกฤษหลายสื่อนะฮะลงข่าวตรงกันนะโดยเฉพาะเดอะซันเนี่ยมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าเจดอนซานโชตัวรุกทีมชาติอังกฤษจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะทีมเก่าของเขาฮะในบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยสัญญายืมตัวเอายืมก่อน6เดือนนะเดี๋ยวถ้าพอใจเนี่ยค่อยซื้อขาดโดยมีการแจ้งนะครับว่าแมนยูจะได้เงินราวๆ3ล้านปอนด์จากเสือเหลืองในช่วง6เดือนนี้นะฮะก็ดีฮะจะได้เอามาตู้ค่าเหนื่อยซานโชนี่แม่ง 270,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตีแบบเรียกกลมๆมาเดือนหนึ่งก็ประมาณล้านนิดๆนะฮะไปเล่น6เดือนค่าเหนื่อยที่แมนยูต้องให้ซานโชเนี่ยก็ประมาณ6ล้านนิดๆนั่นหมายความว่าดอร์ทมุนด์ก็มาช่วยครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งแมนยูบอกดีกว่าอยู่เปล่าๆ <laughs> แล้วถ้าซื้อขาดเนี่ยต้องดูว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อปี 2021 นะฮะดอร์ทมุนด์ขายมา73ล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหนั่นแมวดูแล้วตอนนี้นะฮะ40แม่งก็แพงนะ แม้ว่าจะอายุ 23 ปีเพราะว่าซานโชก็ตกลงไปเยอะนะฮะแล้วไม่รู้เป็นอะไรฮะสังหรณ์ครับว่าไอ้ซานโชไปเล่นดอร์ทมุนด์รอบนี้แม่งจะกลับมาเล่นดีว่ะถ้าซื้อขาดที่ราคาเท่าไหร่และค่าเหนื่อยซานโชจะยอมลดให้ดอร์ทมุนด์เหลือเท่าไหร่คุณรับ 270,000 ดอร์ทมุนด์แม่งจะจ่าย 200,000 มันก็ไม่ไหวนะอันนี้คือปัญหาไงเนี่ยเพดานเงินเดือนที่จ่ายเยอะเกินไปมีปัญหาเวลานักเตะจะย้ายทีมแล้วเพิ่งอายุ 23 เองนะฮะเพราะฉะนั้นทางเลือกอาจจะไปทางสโมสรอื่นก็ได้ฮะอย่างไปซาอุก็ถือว่าสวยนะถ้าคุณต้องการเงินจริงๆนะฮะเรื่องของซานโชกับแมนยูและเทนฮากเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะหลังจากเกมที่เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่แมนยูนะแพ้อาร์เซนอลที่ลอนดอนนะฮะ ก็มีคนตั้งคำถามเทนฮากครับว่าเฮ้ย มิสเตอร์เทนฮากทำไมซานโชถึงไม่มีชื่อเลยฮะเทนฮากก็ตอบในแนวที่ว่าอ๋อในสนามซ้อมแม่งซ้อมไม่ดีนะต่ำกว่ามาตรฐานนั่นทำให้ซานโชต้องออกสื่อฮะบอกเทนฮากโกหกแล้วเขาก็คือแพะรับบาปแน่เรื่องนี้ฮะโอ้โหทำให้ซานโชโดนแบนเลยฮะเทนฮากสั่งแบนเลยมึงไม่ต้องเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะฮะ โดยข้อแม้เงื่อนไขคือซานโชจะต้องขอโทษปรากฏว่าซานโชไม่ยืนกรานนะยังไงก็ไม่ขอโทษจริงๆแล้วเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ยนั่นหมายว่าเทนฮากเขาก็ถอยครึ่งก้าวแล้วนะเขาบอกว่าอนาคตของซานโชก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองนะฮะเป็นการส่งสัญญาณนะคำพูดแบบนี้แนวว่าเฮ้ยให้ซานโชให้ถ้านายขอโทษเรานะทุกอย่างลืมได้นะกลับสู่ทีมได้แต่สิ่งที่ได้รับตอบกันมาก็คือความเงียบนะแมวมองว่าอันนี้ถือว่าซานโชไม่เป็นมืออาชีพนะจะน้อยใจและอะไรนักหนาจะโกรธอะไรมากมายนะฮะไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมของสโมสรคุณอย่าลืมว่าคุณรับกับแมนยูนะ270,000ต่อสัปดาห์ด้วยนะฮะทำแบบนี้ถือว่าเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเลยนะฮะก็ใช้ไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นขายก็ขายนะแมนยู เมื่อวานนี้อัตราต่อรองว่าซานโชจะไปดอร์ทมุนด์นะฮะอยู่ที่10จ่าย1ก็คือถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนมาเช้านี้นะแมวนึกว่าจะปิดราคาปรากฏว่าก็ยังเป็น10จ่าย1เหมือนเดิมนะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสงสัยไม่ได้อ่านเดอะซันมั้ง ยูเว่เนี่ยเป็นเต็ง2นะ1จ่าย12ไปซาอุก็1จ่าย16เชลซี1จ่าย18ไลป์ซิกฟอเรสต์ปารีส1จ่าย20โรม่ากับบาซ่าฮะในเดือนมกราคมถ้าซานโชจะย้ายก็1จ่าย22ก็เก็บมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นอาจจะวันนี้ช่วงสักบ่าย 3บ่าย 4อาจจะมีข่าวมาก็ได้ว่าไปดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวนะ ส่วนวันนี้บอลลาลิกาสเปนนะแมวมองว่าโอซาซูน่านะฮะน่าจะเข้าวินนะบาร์เซโลนาก็น่าจะชนะและรวมทั้งแอตเลติกบิลเบาครับจะทำได้ดีที่บ้านของเซบีย่าครับผม